สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เพื่อนๆกัลยาณมิตรนะคะ ที่น่ารักในช่อง Kulyada Love Tarot นะคะ วันนี้หน่อยจะใช้ไพ่2สำรับค่ะนะคะ Moon Shadow นะคะ แล้วก็ยานโลกเหมือนเดิมนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ก็จะ มีไพ่ใหม่มาเรื่อยๆ เราก็จะเอาออกมาให้เพื่อนๆได้เห็นกันเรื่อยๆเช่นกัน นะคะ วันนี้หน่อยมีหัวข้อแล้วค่ะ หัวข้อในวันนี้เลยก็คือ สิ่งไหนที่ต้องตัด สิ่งไหนที่ต้องโฟกัสนะคะ มันก็จะมีทั้งสิ่งที่ควรตัดออกไป แล้วก็สิ่งที่เราควรโฟกัสนะคะ มาดูกันดีกว่าว่า วันนี้คำชี้แนะของจักรวาลครูครูบาอาจารย์นะคะ อยากที่จะสื่อสารบอกกล่าวอะไรกับคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้ ขออนุญาตของรักษาครูครูบาอาจารย์เจ้าเกณฑ์ดวงชะตา เทพเทวดาเทพารักษ์ประจำตัวคนที่เข้ามาพบเห็นคลิปนี้นะคะ มีสิ่งไหนที่อยากจะให้หน่อยสื่อสารบอกกล่าว ขอให้การอ่านไพ่เป็นไปด้วยความราบรื่นแล้วก็ตรงประเด็น นะคะ อ่ะเดี๋ยวหน่อยขอดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ พลังงานหน่อยจะใช้ไพ่ยานโลกสัก3ใบนะคะ เราก็จะไม่อธิบายเยอะเนาะ เพราะว่าจริงๆแล้ว3ใบก็ อธิบายนะคะ สแกนได้แล้วว่า ใครที่นะคะ คลิปนี้เป็นของใครใช่คุณหรือเปล่า อะไรประมาณนี้นะคะ โอเคมา ขอดูพลังงานตัวตนของคุณก่อนเอาไหม เอาเลยก็ได้อะ <laughs> พลังงานตัวตนของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ที่จักรวาลครูครูบาอาจารย์อยากที่จะให้หน่อยสื่อสารนะคะ ในสิ่งที่ควรที่จะโฟกัสและสิ่งที่ควรที่จะตัด นะคะออกไป โอเค มาดูกัน ขอ3ใบ ใบแรกจริงๆก็โผล่มาแล้วเปิดเลยก็ได้ ใบแรก หน่อยว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจุดยืนของตัวเองค่ะ มีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ โอ้โห พลังงานของคนวันนี้คุณคือใคร โอ้โห 3ใบ นะคะ หน่อยว่าตัวตนของคุณณเวลาเนี้ยเอาจริงๆในสายตาคนอื่นๆนะคะ เขาเห็นความชัดเจนในตัวคุณนะคะ คุณน่าจะเป็นคนที่มีความแตกต่าง นะคะ แตกต่างจากคนอื่นๆ เพราะว่ามันมีเรื่องคำว่าพรสวรรค์ขึ้นมานะคะ เพราะคำว่าพรสวรรค์เนี่ยไม่ได้หมายถึงทุกคนจะมีเหมือนกันนะคะ มันถึงเรียกว่าพรสวรรค์เนาะ มันเป็นคำอวยพร มันเป็นพรที่นะคะ เบื้องบนประทานมาให้นะคะ ให้กับแต่ละคนแตกต่างกันไป บางคนก็จะเก่งในเรื่องนึง บางคนก็จะเก่งในอีกเรื่องนึง แต่หน่อยมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อะค่ะ นะคะ อันนี้เด้งเป็นใบสุดท้ายแล้ว2อันนี้มาก่อน หน่อยว่าคุณน่าจะเป็นคนที่มาในลักษณะของมีพรสวรรค์ในเรื่องของการ เป็นสื่อกลาง นะคะในการสื่อสาร หรือเป็นเหมือนกับเสารับสัญญาณนะคะในการที่จะ นำเอาความรู้ประสบการณ์ในเรื่องของทางธรรมการปฏิบัติการตื่นรู้นะคะหรือว่าการทำสิ่งดีๆเนี่ยออกมาเผยแพร่ นะคะเพราะใบแรกขึ้นมาเนี่ยนะคะคุณมีสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจแล้วนั่นหมายความว่าคุณน่ะเหมือนกับถ้าเผื่อว่าการสร้างตึกก็คือคุณได้วางรากฐานคุณได้ เขาเรียกว่า คุณได้วางเสาหลักไว้แล้วอะค่ะ วางเสาหลักไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะอยู่ตรงนี้นะคะว่าจะสร้างสิ่งนี้ขึ้นมานะคะคุณมีสิ่งที่อาจจะเรียกว่าองค์ครูครูบาอาจารย์คุณมีสังคมคุณมีกลุ่มก้อนนะคะที่เหมือนกับคุณได้ปฏิบัติคุณได้เรียนรู้คุณได้ทำสะสมมาในระดับที่ถ้าตอนนี้เต็มร้อยหน่อยว่าให้มากกว่า 60-70% แล้วอะค่ะ มันเป็นในลักษณะของตอนนี้มันถึงเวลาแห่งการที่คุณต้องได้ดึงพรสวรรค์ นะคะหรือนะคะพรที่สวรรค์ส่งมาให้คุณเนี่ยให้คุณเป็นคนที่จะสื่อสารให้คุณเป็นคนที่จะนำพรสวรรค์ตรงนี้ออกมาใช้ นะคะเป็นเหมือนกับเป็นต้นแบบเป็นตัวอย่าง นะคะหรือว่าเป็นคนที่เป็นผู้นำ ในอะไรบางอย่าง นะคะในเรื่องของพรสวรรค์ตรงนี้ เพราะว่าสิริมงคลหน่อยว่ามันถึงเวลาแล้วอะค่ะ ถึงเวลาแห่งการ ทำให้คนอื่นๆเขาได้รับรู้ในสิ่งที่คุณเป็น หน่อยไม่ได้หมายความว่าคุณต้องมาออกกล้องหรือว่าคุณต้องได้แสดงศักยภาพอะไรนะมันเหมือนกับมันถึงเวลาที่คุณจะได้มีจุดยืนในการที่จะนะคะเป็นตัวของตัวเองในแบบฉบับที่คุณได้สั่งสมประสบการณ์ไว้แล้ว เหมือนกับการเปลี่ยนเป็นคนใหม่อะค่ะ Death and Rebirth เหมือนกับบางคนนะคะ ที่เราไม่ได้เจอกันนานพอเจอกันอีกทีเขากลายเป็นคนใหม่เป็นคุณเวอร์ชั่นใหม่อะค่ะ เป็นคุณเวอร์ชั่นใหม่ที่มีความมั่นคงในความคิดมีความมั่นคงในการใช้ชีวิต นะคะแล้วก็หน่อยเห็นว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอะเพราะไพ่3ใบออกมามันมีสีเหลืองสีส้มสีแดงอย่างที่หน่อยจะบอกเสมอสีแดงคือการ take action นะคะ take action ขั้นสุดส่วนสีส้มกับสีเหลืองเนี่ยคือการใช้สติ นะคะการ take action อย่างมีสติการใช้องค์ความรู้นะคะพินิจพิจารณาก่อนที่จะทำอะไรเพราะฉะนั้นพอรวมกัน3ใบเนี่ยพลังงานของคุณคือคุณอยู่ในจุดที่สามารถที่จะนำเอาองค์ความรู้นำเอาพรสวรรค์ที่คุณมีเนี่ยออกมาใช้ให้เกิดประโยชน์ นะคะ เพราะที่ผ่านมาคุณอาจจะใช้ให้เกิดประโยชน์กับตัวเอง แต่ณเวลานี้ไม่ใช่แค่ตัวเองนะคะ คุณจะเหมือนกับกลายเป็นต้นแบบต้นฉบับนะคะ เป็นสิ่งที่คนอื่นๆเขามองเห็นเขาสัมผัสเขาจับต้องได้แล้วอะค่ะ นะคะ พลังงานของคุณนะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์ อยากจะสื่อสารจักรวาล อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณ ประมาณว่าสิ่งไหนที่คุณควรที่จะโฟกัส และสิ่งไหนที่คุณควรจะตัดมันออกไปนะคะ โอเค หน่อยจะใช้ไพ่นะคะ ที่ได้มาใหม่นี้ Moon Shadow นะคะ ในการ สื่อสาร มาดูกันว่า มาดูสิ่งที่ควรตัดออกก่อนเนาะ โอ้โห สิ่งที่ควรจะตัดออก ทุกคนเห็นอะไรไหมคะ8 ดาบ ถ้าเป็นในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นก็คือวิบากกรรมนั่นแหละค่ะ หน่อยว่ามันถึงเวลาที่คุณจะได้ตัดมันออกไปเพราะอะไร คุณเห็นเชือกบ่วงที่ผูกอยู่ที่มือไหมคะ มันเป็นเชือกที่หลวมมากเลยนะ สิ่งที่มันพันธนาการคุณไว้อยู่นะเวลาเนี้ย หน่อยว่าตอนเนี้ยไม่ใช่วิบากกรรม แต่มันคือความไม่กล้า ความจำกัด ความรู้สึกว่าตัวเองทำไม่ได้ คือคุณตีกรอบให้กับตัวเองอะค่ะ นะคะ เพราะดาบเนี่ยมันแปลอีกอย่างหนึ่งคือมันคืออุปสรรค แต่ว่าถ้าอีกอย่างหนึ่งคือมันคือความคิด มันคือคำพูด มันคือการสื่อสาร เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันพันธนาการคุณไว้เนี่ย ไม่ใช่อะไร แต่มันคือภายในของตัวคุณค่ะ อันนี้เห็นไหมคะ แค่คุณแค่ปลดมันออก คุณแค่ปลดมันออกจากพันธนาการในมือ แล้วคุณก็เอามือไปผูก ไปปลดเอาได้ เขาเรียกว่าอะไร ผ้าที่ปิดตา คุณจะมองเห็น นะคะ แสงสว่าง คุณจะมองเห็นช่องทาง และที่สำคัญพอคุณปลดนะคะ พันธนาการที่แขนที่ตาออกปุ๊บ คุณก็แค่เดินออกมาจากสิ่งที่คุณ ปิดกั้นตัวเองอยู่อะค่ะ หน่อยว่ามันเป็นในลักษณะของสิ่งที่ตอนนี้คุณยังไม่กล้าที่จะเป็นเหมือนกับ คุณยังไม่กล้าที่จะยอมรับว่าคุณเป็นคนที่สามารถที่จะสื่อสาร แล้วเป็นเหมือนกับคนที่สามารถที่จะ เผยแพร่นะคะ สิ่งดีๆให้กับคนอื่นได้ หน่อยว่าคุณกลัวอะไรบางอย่าง นะคะ คุณกลัวความกลัวภายในใจอะค่ะ สิ่งที่คุณควรตัดก็คือความกังวล คือความกลัวไปก่อนหน้านะคะ คิดว่าจะทำไม่ได้ คิดว่าทำไปแล้วคนอื่นจะว่าอย่างนั้น คนอื่นจะว่าอย่างนี้ เพราะดาบมันคือคำพูดนะคะ ที่มันปักอยู่ล้อมรอบตัวคุณเนี่ย คุณกลัวคำพูดของคนโน้นคนนี้ อคติสายตา ค่านิยม ที่มันอาจจะยังหาคนแบบคุณมากไม่ได้ นะคะ มันเหมือนกับมันจะเป็นสิ่งที่คนเขาทำมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษ แต่มันก็ยังมีน้อยคนนักที่จะกล้าที่จะแสดงจุดยืนในสิ่งที่ตัวเองเป็นนะคะออกมา และสิ่งที่คุณควรตัดนะคะ คือความไม่กล้า คือความกังวล คือความคิดความกลัวที่เหมือนกับเป็นสิ่งที่มันพันธนาการคุณเอาไว้อยู่ นะคะ โอ้โห ไพ่ใบแรกตอบออกมาได้ชัดเจนมาก คุณอย่ากลัวในสิ่งที่คุณจะทำดี การคิดดีทำดีปฏิบัติดี คุณไม่ต้องกลัวอะไรค่ะ เพราะคนที่เขาเห็นดีด้วยนั่นคือคนที่มีศีลเสมอกัน แต่ถ้าใครที่เห็นคุณทำดีแล้วมองว่าคุณเป็นคนสร้างภาพ หรือมองว่าคุณทำดีเพื่อหวังผล หรือว่ามีอคติ นั่นแสดงว่าเขายังไม่สามารถที่จะปลดล็อกพันธนาการอะไรบางอย่างได้ นั่นก็คือสิ่งที่คุณควรที่จะทำให้เขาได้เห็น ว่าคนที่คิดดีทำดีปฏิบัติดีสุดท้ายแล้ว นะคะ สิ่งดีๆก็จะตามมา ขอแค่คุณให้ปลดเปลื้องพันธนาการ ความกลัวในจิตใจของตัวเองออกมาให้ได้ก่อน สิ่งที่ควรที่จะตัดอันที่สอง โอ้โห เอ๊ะ ไพ่สำรับนี้หน่อยชอบเปิดมาได้แบบไพ่ติดกันเนาะ หน่อยว่าหน่อยก็สับสุดแล้วนะ ใครที่ติดตามคลิปก่อนหน้านี้จะรู้ หน่อยสับเยอะมาก แต่โอเคไม่เป็นไร สิ่งที่ต้องตัดค่ะ 7 ดาบ มันคือความระแวงค่ะ ใกล้เคียงกัน แล้วดูคุณดูสิ่งที่ควรตัด มันเป็นอะไรที่เป็นดาบออกมาน่ะ มันคือความคิด มันคือความกังวล มันคือความระแวงค่ะ แล้วเป็นผู้หญิงคนเดียวกันด้วยนะ ไม่ต้องอธิบายอะไรมาก ถ้าอีกอันนึงเป็นดาบแสดงว่าหน่อยสับไม่ดี โอเค <laughs> เห็นไหมคะ พอพูดอย่างนี้มันก็จะเปลี่ยนโหมด สองใบนี้สามารถอธิบายได้ชัดเจนว่าสิ่งที่คุณควรตัดไม่ใช่อะไร แต่มันคือความคิดความกังวล ความกลัว ความ ไม่กล้าต่างๆ ที่มันเป็นพันธนาการของคุณเอาไว้ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ 8 เหรียญ สิ่งที่คุณควรตัดจริงๆ 8 เหรียญน่ะมันคือความพยายามความทุ่มเท นะคะ สิ่งที่คุณควรตัดหน่อยว่ามันเป็นในลักษณะของการที่ผ่านมานะคะ คุณอาจจะทำอะไรเพื่อคนอื่นๆมามาก นะคะ ในวันหนึ่งที่คุณต้องได้ ดึงศักยภาพพรสวรรค์และเป็นเสาหลักให้กับคนอื่นๆนะคะ หรือว่าหาความมั่นคงให้กับตัวเองอะ หน่อยว่าสิ่งที่คุณควรตัดเลยคือคุณต้องกลับมาโฟกัสตัวเองก่อน แล้วก็ตัดบางสิ่งที่คุณรู้สึกว่าคุณต้องทำเพื่อคนอื่นๆมากมาย มันเป็นในลักษณะของเหมือนกับการเราแบกภาระไว้เยอะๆอะค่ะ จริงๆสิ่งหน้าที่ของคุณหรือว่าสิ่งที่เป็น the แบกคุณสิ่งที่คุณรับผิดชอบอะมันก็มีมากมายหลากหลายแล้วแหละเอาจริงๆมันมีหลากหลายอย่างที่คุณต้องได้ทำแต่ในวันที่คุณต้องได้ดึงความมั่นใจได้ดึงศักยภาพของตัวเองทำให้ตัวเองมีความกล้าที่จะเปิดประตูบานใหม่กล้าที่จะพาตัวเองออกไปเฉิดฉายนะสิ่งแรกอันดับแรกเลยที่คุณต้องตัดก็คือคุณต้องตัดความกังวลกับคนรอบข้างไปก่อน นะคะจงโฟกัสเฉพาะก้าวที่เราจะก้าวพาตัวเองออกไปสู่ประตูบานใหม่โลกใหม่สังคมใหม่ก่อน นะคะเหมือนเราแบบ จะไปเริ่มทำงานที่ใหม่อย่างเงี้ยค่ะสมมุติว่าคุณสมัครงานแล้วคุณสัมภาษณ์ผ่านเสร็จแล้วได้กำหนดการที่คุณจะไปทำงานที่ใหม่แล้ว ภาระหน้าที่เพื่อคนรอบข้างเพื่อคนในครอบครัวเพื่อคนที่คุณรักที่อยู่เบื้องหลังมันยังมีเหมือนเดิมแต่สิ่งที่คุณควรตัดคือตัดความกังวลกับคนรอบข้างภาระหน้าที่กับคนรอบข้างแล้วคุณก็โฟกัสการที่คุณจะก้าวไปข้างหน้าไปเริ่มต้นงานใหม่ในสถานที่ใหม่สิ่งที่คุณควรโฟกัสก็คืองานที่อยู่ตรงหน้าสังคมใหม่ที่อยู่ตรงหน้าคนรอบข้างที่อยู่ตรงหน้า เพราะมันคือสิ่งที่คุณจะต้องได้ใช้ชีวิตกับเขาเพราะฉะนั้น8เหรียญมันเป็นในลักษณะของการเรียนรู้การศึกษาการ take action การที่มันเป็นสิ่งที่จับต้องได้อะค่ะ มันเป็นในลักษณะของไพ่3ใบเนี้ยถ้าออกมาสิ่งที่คุณควรตัดคือตัดความกังวลตัดความคิดตัดสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคในเรื่องของการเดินไปข้างหน้านะคะแล้วก็ ทำให้มันเป็นรูปเป็นร่าง นะคะทำให้เป็นรูปเป็นร่างอ่ะทีนี้สิ่งที่คุณควรตัดไปแล้วทีนี้เรามาดูกันสิ่งที่คุณควรโฟกัส อ่ะสิ่งที่คุณควรโฟกัส ออกมาใบแรกเป็นสามดาบ สามดาบ สามดาบเนี่ยมันคือความ ในความรู้สึกนะคะดาบมันก็คืออุปสรรคปัญหามันเป็นสิ่งที่มันอาจจะ บางอย่างนะคะสิ่งที่คุณควรโฟกัสหน่อยว่ามันเป็นในลักษณะของบางทีอะค่ะการที่เราอยู่ในทางแยก นะคะหน่อยว่าคุณควรที่จะโฟกัสสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันทำให้คุณได้ เติมเต็มตัวเองก่อน สมมุติว่าเรามีหนทางมี ตัวเลือกเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณคิดว่าคุณจะทำสิ่งไหนก่อนขอให้คุณจงโฟกัสจงเลือกในสิ่งที่คุณรู้สึกว่า ทำให้คุณมีแรงบันดาลใจทำให้คุณมีความสุขในสิ่งที่เลือกก่อนนะคะ เอาความสุขของตัวเองนำก่อน สมมุติว่ามีหนทางสมมุติว่าคุณคิดอยากที่จะเลือกงานอะเอาง่ายๆ สมมุติว่าคุณคิดอยากที่จะเลือกงานคุณจะไปทางไหนดีคนจบใหม่ นะคะ A B C คุณจะไปทางไหนดี หน่อยว่าอันดับแรกนะคะ คนที่เริ่มต้นอะไรใหม่ๆอ่ะ สิ่งที่เราควรที่จะโฟกัสเลยก็คือ อะไรคือสิ่งที่คุณรู้สึกว่าหากทำไปแล้วมันจะเป็นเหมือนแรงผลักดัน เป็นกำลังใจให้คุณได้ก้าวต่อไปข้างหน้า นั่นคือสิ่งที่คุณเลือกด้วยความรู้สึกชอบ ด้วยความรู้สึกรัก นะคะ อย่าให้ทั้ง3ทางมาเป็นเหมือนกับสิ่งที่เป็นปัญหาให้คุณมีความทุกข์ เพราะการที่เรามีตัวเลือกนั่นหมายความว่าตัวเลือกต่างๆอ่ะมันต้องเป็นสิ่งที่ดีสำหรับเรา แต่เพียงแต่ว่าเราจะเลือกในสิ่งที่มันดีที่สุดสำหรับเรา แล้วรู้ได้ไงว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุด คุณถามใจตัวเองค่ะ ว่าอะไรที่คุณรู้สึกว่าถ้าทำไปแล้วอ่ะ คุณจะหาความสุขระหว่างทางได้ ตัดช้อยออกทีละอย่าง 1 2 3 เอาอะไรก่อนดีนะคะ เพราะว่าการเริ่มต้นเนี่ยบอกไว้เลยในเส้นทางแห่งการเริ่มต้น มันเป็นอะไรที่ความท้อมี นะคะ ความท้อแท้ หมดหวัง หมดกำลังใจ มันต้องมีอยู่แล้วสำหรับคนที่เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ ที่ยังมีความกล้ายังมีความกลัวอยู่ เพราะฉะนั้นมันจะดีกว่าไหม ถ้าเส้นทางที่เราจะต้องไปพบเจอความท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจในการเริ่มต้นเนี่ย มันจะดีกว่าไหม ถ้าระหว่างเส้นทางเรายังมีความสุขกับสิ่งที่เราได้ทำ เพราะมันคือสิ่งที่เรารัก มันคือสิ่งที่เราอยากที่จะลองมันสักตั้ง นะคะ สิ่งที่คุณโฟกัสคือคุณต้องเลือกเส้นทางทางใดทางหนึ่ง เพราะบางทีเนี่ยคนที่มีตัวเลือกมากๆ เพราะอาจจะเป็นเพราะว่าคุณมีพรสวรรค์ คุณมีความเก่งหลายทาง มันก็เลยทำให้เรามีตัวเลือก จริงๆมันก็ดีนะคะ การที่เรามีตัวเลือกดีกว่าเราไม่มีทางเลือกเลยค่ะ คนที่ไม่มีทางเลือก คนที่ไม่มีโอกาสแสดงว่านะคะ เขายังไม่ถึงจุดที่เป็นจังหวะชีวิตของเขา มันไม่ใช่จังหวะชีวิต อาจจะเป็นในลักษณะของ ยังไม่ถึงเวลาของเขา นะคะ แต่คนที่มีทางเลือกที่มีตัวเลือกเนี่ย แน่นอนอยู่แล้ว เราก็ต้องเลือกในเส้นทางที่ใช่สิ่งที่ใช่นะคะ อันนี้ The Star หน่อยว่า สิ่งที่คุณโฟกัส สิ่งที่คุณจะทำนะคะ อย่างที่หน่อยบอกว่าคุณถึงเวลาที่คุณจะต้องได้ดึงศักยภาพพรสวรรค์ของคุณออกมานะคะ ให้คนอื่นๆได้รับรู้อะนะคะ The Star มันก็คือชื่อเสียง และอีกอย่างหนึ่งมันคือการบำบัด นะคะ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณอยู่กับสิ่งเหล่านั้นได้แบบ ระยะยาว The Star มันคือระยะยาวอะค่ะ นะคะ ถ้าถามว่าอะไรคือสิ่งที่คุณโฟกัส จริงๆมันก็ใกล้เคียงกันกับใบนี้ที่หน่อยพูดไปแล้วแหละ จริงๆอธิบายรวมกันเลยก็ได้นะคะ เมื่อกี้อย่างที่หน่อยบอกว่ามันคือโอกาสนะคะ พอมีโอกาสเข้ามาแน่นอนมันก็มีทางเลือกเข้ามามากมาย อย่างที่หน่อยบอกว่าเราก็โฟกัสอะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันดีต่อใจ ที่เราสามารถที่จะเอามาชดเชยนะคะ ชดเชยกับสิ่งที่เราขาดเหลือได้อะนะคะ อย่างที่บอกการเริ่มต้นมันเป็นอะไรที่มันหนัก การเริ่มต้นมันเป็นอะไรที่ต้องได้เรียนรู้ปรับตัวมากมาย เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อมีโอกาสเข้ามา เราก็ต้องเลือกในสิ่งที่เรารู้สึกว่า The Star มันคือการบำบัดจิตใจ สามารถอยู่กับมันได้และสามารถที่จะเอาสิ่งเหล่านั้นไปชดเชยกับบริบทอื่นๆที่เราอาจจะต้องสูญเสียไปได้ก็ได้ นะคะ สิ่งที่ต้องโฟกัส หน่อยว่าบางคนจะได้พบเจออย่างที่ว่านั่นแหละค่ะ จริงๆแล้วคือคุณก็มีกลุ่มก้อนกัลยาณมิตรนะคะ สังคมที่เหมือนกับแบบได้เข้าไปเรียนรู้ได้เข้าไป ศึกษาได้เข้าไปแลกเปลี่ยนความคิดกันแล้วอ่ะ ต่างคนต่างมี ความสามารถต่างคนต่างมีพรสวรรค์ต่างคนต่างมีองค์ความรู้ที่แตกต่างกัน มาแลกเปลี่ยนกันเพื่อที่จะประมวลผลนะคะ ให้ได้สิ่งที่ดีที่สุด แล้วหน่อยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่คุณควรที่จะโฟกัสน่ะ มันเป็นในเรื่องของ บางทีอะค่ะ ภารกิจที่คุณได้รับอะ มันอาจจะเป็นในลักษณะของการที่คุณต้องได้กลับเข้ามานะคะ เติมพลังใจให้กับตัวเองอยู่เสมอ นะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยหน่อยเห็นเป็นในลักษณะเหมือนกับแบบ จุดกึ่งกลางนะคะ คล้ายๆกับเป็นเหมือนกับจุดศูนย์รวมพลังกายพลังใจ ไฟมันก็คือการ มี passion ใช่ไหมคะ มันเหมือนกับในลักษณะเหมือนกับเราจะต้องได้กลับเข้ามาเติมพลังไฟให้กับตัวเองอยู่เสมอ สิ่งที่เราควรโฟกัสก็คือพลังภายในของเราเนี่ยแหละค่ะ สองถ้วยจริงๆมันเป็นในลักษณะจะเป็นตัวบุคคลก็ได้นะ จะเป็นตัวบุคคลที่ บางคนอาจจะ มีคู่ภารกิจ นะคะ คู่พันธสัญญา หรือคนที่จะเข้ามาเกื้อหนุนกันนะคะ สิ่งที่คุณควรโฟกัสก็คือคนที่จะเกื้อหนุนหนุนนำให้คุณไปในทิศทางที่ดี ใครที่คุณรู้สึกว่าเข้ามาแล้วทำให้เกิดพลังงานลบ หรือเข้ามาแล้วทำให้เหมือนกับเป็นสิ่งที่เป็นภาระเป็นสิ่งที่นะคะ คอยฉุดคอยรั้งคุณไว้ คุณตัดออกไปได้เลยค่ะ อย่างที่หน่อยบอกนะคะ สิ่งที่ควรตัดก็ควรตัด สิ่งที่คุณควรโฟกัสก็คือคนที่มีพันธกิจภารกิจนะคะ ความชอบหรือว่าพากันไปในเส้นทางที่จะพาไปสู่เป้าหมายของคุณนะคะ เพราะว่าสี่ไม้เท้าเนี่ยมันคือ เขาเรียกว่าอะไร ความมั่นคงเนาะ เป้าหมายที่ชัดเจน ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่ควรโฟกัสก็ควรโฟกัส เพราะว่าอะไรบางอย่าง ถ้ามันเป็นสิ่งที่คุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นตัวฉุด เป็นตัวรั้ง เป็นตัวดึงคุณไว้อะนะคะ คุณก็ต้องได้กระเทาะ ได้แกะมันออกนะคะ ได้กลับเข้ามาอยู่กับตัวเองนะคะ พินิจพิจารณากับตัวเองเนี่ยเห็นไหม เหมือนกับการกลับเข้ามาอยู่กับตัวเองนะคะ แล้วก็ดูว่าสิ่งไหนที่มันเป็นปม สิ่งไหนที่มันเป็นจุดอ่อน สิ่งไหนที่เราควรที่จะแก้ไข นะคะ แล้วก็สิ่งไหนที่เราควรโฟกัส มันเหมือนกับมันเป็นเวลาแห่งการที่คุณจะต้องได้มาเติมพลังภายใน แล้วก็จับมือกับคู่ภารกิจ จับมือกับสังคมหรือว่ากลุ่มก้อนนะคะ ที่มีเป้าหมายเดียวกันในการที่จะพานะคะ คุณเดินไปในเส้นทางที่คุณได้เลือก นะคะ อันนี้หน่อยจะ ไม่ได้เจาะจงว่าต้องเป็นภารกิจเดียวกันทั้งหมดนะ แต่ว่ามันเป็นในลักษณะของ พรสวรรค์ของคุณน่ะ มันเหมือนกับมันถึงเวลาแห่งการดึงพรสวรรค์ออกมา แล้วก็เอาออกมาทำให้กับเหมือนกับเป็นสื่อกลาง เป็นต้นแบบ เป็นผู้เชี่ยวชาญ เป็นคนให้คำปรึกษาในสิ่งที่คุณถนัดที่คุณมีพรสวรรค์ให้กับคนอื่นๆนะคะ เพราะฉะนั้นภารกิจของแต่ละคนก็แตกต่างกันไปอะค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มาสื่อสารด้านจิตวิญญาณนู่นนี่นั่นไม่ใช่อย่างเดียวนะ เพราะว่าหน่อยเชื่อว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้อะค่ะ ภารกิจพรสวรรค์ของคุณน่ะ มันเป็นสิ่งที่เป็นพลังงานบวกอยู่แล้ว นะคะ เพราะว่าไพ่3ใบเนี่ยมันเป็นพลังแห่งพลังบวก นะคะ เป็น energy ของสามารถที่จะนะคะ แผ่กระจายไปให้กับคนอื่นๆ แล้วมันก็จะก่อให้เกิดผลดีกับคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นเราก็แค่มาเปิดดูว่าจักรวาลครูครูบาอาจารย์อยากที่จะให้เรานะคะ การที่มา guideline ให้กับเราอะว่าการที่เราจะนะคะ เป็นผู้นำในสิ่งที่เราถนัดเนี่ย เราควรที่จะตัดสิ่งใด และเราควรที่จะเติมสิ่งใด โฟกัสสิ่งใด นะคะ ก็ประมาณนี้ หน่อยว่าบางคนเนี่ยด้วย1ถ้วยกับ2ถ้วยเนี่ย หน่อยว่าคุณกำลังจะได้ บางทีภารกิจที่คุณทำเนี่ย The Star ต้องยอมรับว่าคุณบางคนนะคะ ถ้าได้พบเจอภารกิจได้มีโอกาสนะคะ มันเป็นโอกาสที่เข้ามานะคะ แล้วก็ได้จับมือร่วมมือกันทำนะคะ กับใครบางคนหรือว่ากับคู่ภารกิจเนี่ย หน่อยว่าจะเกื้อหนุนกันนะคะ สร้างความมั่นคงและที่สำคัญหน่อยมีความรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ จะทำให้เกิดชื่อเสียงในสายงาน ชื่อเสียงในสิ่งที่คุณได้เลือกทำหรือว่าลงมือปฏิบัตินะคะ เพราะว่าไพ่ดีทั้งนั้นเลยอะ5ใบเอาจริงๆมีไพ่เสียแค่ใบเดียวนะคะ แต่ว่ามันเป็นการเสียที่เราสามารถที่จะจัดการมันได้ เพราะมันเป็นความรู้สึกมันเป็นภายในจิตใจของเรานะคะ ให้เราโฟกัสในสิ่งที่มันโอเคสำหรับเรา พอเราโฟกัสในสิ่งที่มันโอเคสำหรับเราแล้วอะ เราก็จะมีพลังกายพลังใจในการที่จะนะคะ พิชิตภารกิจที่เราเลือกที่จะทำ บางคนก็จะมีชื่อเสียงในเส้นทางในสายงานในธุรกิจที่คุณลงมือทำ บางคนก็จะได้พบนะคะ คู่ภารกิจ นะคะ กัลยาณมิตรที่ดีที่พากันไปในเส้นทางที่แบบเติมความสุขเติมกำลังใจนะคะ ให้กันในเส้นทางสายนี้ นะคะ การที่เรา เก่งอะไรบางอย่าง แล้วการที่เราได้ดึงศักยภาพของตัวเองออกมาใช้อะนะคะ มันเหมือนกับมันเป็นการต่อ ต่อให้ติดนะคะ ต่อในสิ่งที่มีอยู่แล้วอะค่ะ ไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์ นะคะ เพราะว่าคำว่าพรสวรรค์นี่คือสิ่งที่มันติดตัวมีมากับเราอยู่แล้วตั้งแต่เกิด เพราะฉะนั้นการเหมือนกับการเปิดกลุ่อะค่ะ ต่อให้ติดก็คือเหมือนกับการส่งไม้ต่อในการลู่วิ่งผลัดอย่างเงี้ย เราแค่รับมาแล้วก็วิ่งต่อไปนะคะ ไปถึงเป้าหมายแค่นั้นเอง ไม่ต้องเริ่มจากศูนย์ ไม่ต้องเริ่มจากการติดลบ แต่มันเริ่มจากความมั่นใจภายในของตัวเองนะคะ ที่มันถึงเวลาที่มันพอมันถึงเวลาที่ต้องได้ดึงศักยภาพออกมาน่ะ นะคะ มันจะทำอะไรได้เหมือนมันจะง่าย เหมือนจะเก็ต เหมือนจะเข้าใจกว่าคนอื่นๆ เขาถึงเรียกว่าพรสวรรค์ นะคะ เหมือนการที่เราจะทำอะไรแล้วเราไปโรงเรียน แล้วเราไปโรงเรียนแป๊บเดียวเราเข้าใจได้ง่าย เราประมวลผลได้ง่าย เราเก็ตได้ง่าย เราสามารถที่จะเข้าใจในแบบฉบับของเรา สามารถที่จะทำเป็นคัมภีร์ของตัวเอง เหมือนกับเรามีสูตรลัดนะคะ นั่นน่ะมันคือพรสวรรค์ที่คุณได้ดึงออกมาใช้ มันเป็นเวลาที่คุณดึงพรสวรรค์ของคุณออกมาใช้แล้ว นะคะ บางคนก็จะรู้สึกแปลกประหลาดใจว่า เฮ้ย ทำไมเรามาได้ไกลขนาดนี้ ทำไมเราเข้าใจอะไรได้ง่ายขนาดนี้ มันเป็นทั้งในลักษณะของนะคะ เจอครูครูบาอาจารย์ เจองานที่ใช่ เจองานที่เหมาะสม มันเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ใช่ที่เหมาะสม นะคะ พอมันถึงเวลาที่จังหวะที่ใช่ที่เหมาะสมอ่ะ จะทำอะไรมันก็เหมือนมันจะง่าย มันจะพรั่ง มันจะพลูออกมานะคะ แน่นอนอยู่แล้วชื่อเสียงนะคะ ความนิยมของคุณก็จะตามมา เพราะการที่เราเก่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งอ่ะ มันไม่ควรที่เราที่จะกด ความสามารถตรงนั้นของเราเอาไว้นะคะ ไม่ควรที่จะกด ไม่ควรที่จะระแวง เพราะว่ามันจะเป็นสิ่งที่จะทำให้คุณสามารถต่อยอดนะคะ ทำเป็นเหมือนกับสิ่งที่เขาเรียกว่า จะทำให้เกิดความอุดมสมบูรณ์นะคะ มันเป็นเส้นทางที่จะทำให้เกิดเงินเกิดความอุดมสมบูรณ์ เกิดแบบสิ่งที่ดีๆเข้ามาที่คุณคาดฝันน่ะ มันคล้ายๆกับการที่เรา เหมือนกับการปลูกต้นไม้อะค่ะ จุดเริ่มต้นมักจะยากเสมอ ต้องรดน้ำพรวนดินดูแลใส่ใจมันอย่างดี แต่พอวันหนึ่งที่ต้นไม้ต้นนั้นมันผลิดอกออกผลน่ะนะคะ มันก็ถึงเวลาแห่งการที่คุณจะได้เก็บเกี่ยวผลผลิต แล้วก็ไม่ใช่แค่คุณที่ได้รับสิ่งดีๆ คนรอบข้างนะคะ คนที่เป็นกัลยาณมิตรของคุณ คุณก็แจกจ่าย คุณก็แบ่งปันไป มันเป็นการทำแบบ นะคะ เริ่มต้นอาจจะยาก นะคะ แต่ว่าหลังจากที่ได้เริ่มแล้วอ่ะ มันเหมือนกับเครื่องมันสตาร์ทติดแล้ว <laughs> พอสตาร์ทติดปุ๊บ เหมือนคนที่แบบหัดขับรถอย่างเงี้ย เริ่มต้นมันยาก ชนบ้าง ล้มบ้าง ลุกบ้างนะคะ แต่พอขับเป็นแล้วอ่ะ เราก็จะขับเป็นตลอดชีวิตเลย ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งที่คุณโฟกัสและสิ่งที่คุณควรตัด เป็นคำแนะนำจากจักรวาลครูครูบาอาจารย์นะคะ ก็ไม่แน่ใจว่าทุกคนฟังแล้วจะเข้าใจในสิ่งที่หน่อยพยายามที่จะสื่อสารไหมหน่อยก็พยายามที่จะเรียบเรียงออกมาให้เข้าใจได้ง่าย ๆที่สุด เพราะว่าบางทีอ่ะหัวสมองบางทีมันคิดไปหลายหลายอย่างมันคิดไปเยอะแยะมากมายนะคะ แล้วปากก็พูดออกมาไม่ทันกับสิ่งที่คิด มันก็อาจจะมีปนเปปะปนกันบ้าง ยังไงก็ขออภัยมาณโอกาสนี้นะคะ ทุกคนโอเคค่ะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่กำลังจะเริ่มต้นดึงศักยภาพพรสวรรค์ของตัวเองออกมานะคะ อย่าจำกัดอย่ากังวลมากไป เพราะคุณจงเชื่อในศักยภาพของตัวคุณค่ะ เมื่อคุณได้เริ่มทำแล้วอ่ะ เดี๋ยวมันก็จะดึงดูดทั้งกัลยาณมิตรคุรุความรู้สังคมสิ่งต่างๆ เข้ามาหาคุณ มันก็จะทำให้คุณเปิดโลกเปิดตาแบบตาสว่างได้แบบง่ายมากๆเลยอะนะคะ มันจะพรั่งพรูออกมานะคะ ขอแค่เปิดมันก็จะพรั่งพรูออกมาแน่นอนนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคนที่พบเห็นคลิปนี้ค่ะ น้อมรับพลังงานดีๆนี้ไปทุกคนนะคะหน่อยไปละค่ะ บ๊ายบาย